เอา ธรรมบรรยาย ก่อน สว่างเนาะ เป็นเช้าของวันศุกร์ ที่ 9 เดือนเมษายน 2564 เป็นวัน แรม 12 ค่ำ เดือน 5 นะ แรม 12 ค่ำเดือน 5 วันนี้หลวงพ่อวัดบึงวังยาวตำบลเกิ้งอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามมาพบปะเช่นเคยเนาะ เจริญ ผู้อาวุโสเจริญผู้พันเตเจริญในธรรม สำหรับผู้ติดตามนะเจริญในจิตทุกท่านทุกคน รวมทั้งผู้ดูย้อนหลังด้วยอะไรเนาะ ต้อง พ่อมีไม่ใช่เรื่องอ้างภารกิจวันนี้หลวงพ่อก็ ธุระเยอะเลยวันนี้ งานสังคมเนาะงานสังคมวันนี้หลวงพ่อต้องกล่าวถึงว่าหลวงพ่อไป โรงเรียนพิเศษ ที่จังหวัดมหาสารคาม หลวงพ่อเป็นกรรมการอยู่ตรงนั้นเป็น อุปถัมภ์เข้ามาตลอด อุปถัมภ์ประมาณเท่าไหร่ก็ พวก ขนมนมเนยประมาณนี้แหละ หลวงพ่อก็ หลายปีแล้วนะหลายปีแล้วนะพูดถึงกล่าวถึง ก็ทำงานร่วมกับผอ.มากี่คนแล้วผอ.คนแรกเป็นคนอุบลนู่นเมื่อก่อน อ่ะก็หลวงพ่อคงแวะมาตรงนี้นิดหน่อย ภารกิจที่มันไม่ตรงเวลาไล่สดอะไรก็ดีอันนี้คือหลวงพ่อลงไป ทำวัดเช้า สวดมนต์ทำวัดเช้า มาเสร็จแล้วก็ มาได้สดก่อน ก็มาก่อนไปบิณฑบาตเนาะ ก่อนสว่าง ถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์ที่แท้จริงการดำรงชีวิตก็เป็นอยู่ลักษณะไม่ได้จริงๆหลวงพ่อก็ไม่รู้สึกว่าลำบากนะหลวงพ่อก็เลยอยากจะมาบอกว่าที่เราลุกขึ้นมาสู้ตอนนี้ ตราบใดยังมีลมหายใจลุกขึ้นมาสู้สู้ทั้งหลายอย่างนะถ้า คติทางโลกก็ยิ่งยิ่งหนักเลยบางคนเนาะ บางคนก็หนักหนักหนักกว่าหลวงพ่อเยอะหนักกว่าหลายเท่าเลย หลวงพ่อขอให้กำลังใจอีกอย่างก็หมายถึงว่าที่มันผิดพลาดมาเนี่ย ที่มันผิดพลาด อย่างยกตัวอย่างต้อง มันน็อกมันช็อตมันอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ที่หามาไม่พอใช้ ที่มันไม่พอใช้เนี่ยเราต้องหาสาเหตุนะเราต้องหาที่กบเราต้องหาที่ เบื้องต้นเนาะเบื้องต้นเนาะ เราต้อง ถ้ามันมีหลุมก็ต้องไปกบก่อนนะต้องหลวงพ่อว่าไปกบก่อน ไปกบไปก่อนแล้วอย่างถ้ามันเป็นเหวเลยเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะ หมายถึงว่า อย่างที่หลวงพ่อว่า บางทีเราสร้างเหตุไว้ไม่ดี ขณะที่สร้างเหตุไว้ไม่ดีเนี่ยมันผลมันก็ตามมาแน่ๆตามมาแน่ๆ เหมือนกับเราเอามือจุ่มน้ำร้อนอย่างเงี้ย ไม่ใช่ยกขึ้นมาแล้ว ไม่ร้อนนะ ไม่พุไม่พุไม่พองอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้น อันนั้นก็เหมือนกันทางด้านจิตใจก็เหมือนกัน มันล่อแหลมนะหลายสิ่งมันล่อแหลมมากๆเลย หลวงพ่อถึงว่าโอ้เข้าใจเนาะ เข้าใจว่าเราสร้างเหตุไว้อย่างนี้เหมือนกับเราทำความชั่วง่ายๆก็ฟังมานานนะทำความชั่ว เราจะไปคอยรับผลดีก็ไม่ใช่แล้ว ก็ไม่ใช่แล้ว เราทำดีเนาะเราทำดี เป็นหนี้ก็พอประมาณ คนเป็นหนี้เยอะอยู่แล้วแหละถ้าพูดถึงตาม รถวิ่งอยู่ตามถนน หนทางอย่างนี้ มันเป็นหนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นหนี้ คนไม่เป็นหนี้ก็มีอยู่แต่หมายถึงว่า แต่ที่นี่หนี้อีกอย่างคือหนี้คุณงามความดีเหมือนกับหลวงพ่ออย่างนี้ อาศัยข้าวชาวบ้าน อาศัยโน่นอาศัยนี่เสร็จแล้วหมายถึงว่า หลวงพ่อจะตอบบุญแทนคุณตรงไหนล่ะหรือถ้าสมมติให้ข้าวมาหลวงพ่อต้องไปช่วยทำนาก็ไม่ใช่หน้าที่ของพระไง อย่างนี้เป็นต้นพระไปค้าขายเป็นพ่อค้าวานิชก็ไม่ใช่ในลักษณะนี้ มันไม่ใช่เลย เป็นหน้าที่ของโยม หน้าที่ของโยม หลวงพ่อถึงเห็น ที่มันมีปัญหาหลวงพ่อถึงไม่ค่อยถ้าไม่จำเป็นหลวงพ่อไม่ค่อยขอใคร สังเกตนะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆหลวงพ่อไม่ค่อยขอใครนะ เรียอะไรออกอากาศก็ไม่ค่อยเป็นเอาง่ายดีกว่าใช้คำว่าไม่ค่อยเป็นก่อนนะบางทีพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้จะไปตีความนะคือ หลวงพ่อไม่ใช่จะมา เอาสื่อตรงนี้มาเพื่อจะเรียอะไรเพื่ออะไรเงี้ย ถ้าจำเป็นถ้าเห็นความจำเป็นแล้ว มาอนุโมทนาหรือมาทำบุญร่วมมาร่วมอันนี้ก็ไม่ได้ว่าได้อย่างนี้เป็นต้นไง แม้แต่หลวงพ่ออยู่ที่วัดบ้านบางยาว ก็มีวัดอยู่หลวงพ่อไม่ค่อยรบกวนชาวบ้านนะ ไม่ค่อยรบกวนเพราะว่า แต่จำเป็นก็มีอยู่บ้าง แต่ชาวบ้าน ก็ทำบุญร่วมอยู่นะต้องเข้าใจนะ แต่ทำบุญร่วมอยู่ไม่ใช่ไม่ทำ เขาค้านหลวงพ่อเลยเขาค้านเขาต้านหลวงพ่อเลยก็ไม่ใช่ แต่หลวงพ่อก็ทำแบบสบายคือหมายถึงว่า ถ้า เราเดือดร้อนอยู่บางทีหลวงพ่อยังถามเลยซ้ำว่าเป็นหนี้ไหมเอาเงินหนี้มาทำบุญใช่ไหมหลวงพ่อจะถามไหม หลวงพ่อยังไงก็ให้มันหมดหนี้ค่อยได้ทำบุญคงไม่ได้ทำหรอก ถ้าให้มันหมดหนี้เราค่อยได้ทำบุญกับหลวงพ่อคงไม่ได้ทำหรอก อันนี้ก็เป็นเรื่อง ความสมัครใจแล้วนะถ้าพูดถึงตามหลัก อันนี้ก็เช่นกันทีนี้ เหมือนกับที่ผ่านๆมา หลวงพ่อเล่าเกียรติชีวิตให้ฟังหลายๆคนก็บอกว่า หลายๆคนเนาะบอกว่าให้หลวงพ่อ เล่าบ่อยๆได้ไหมอย่างนี้เป็นต้น อาจจะไม่ใช่ตัวเราใช่ไหมแต่คนอื่นไงก็หลายๆคน หลายๆคนว่าอีกคนนั้นก็เห็นอย่างนี้คนนี้ก็เห็นอย่างนี้ แต่หลวงพ่อเห็นใจนะเห็นใจเห็นอกเห็นใจจริงๆแต่ความใจความเจ็บความแก่ความตายมันเห็นใจกันไม่ได้นะ เราห้ามไม่ได้เราช่วยไม่ได้ ถ้ามันจะไปได้ยังไงยังไงก็ช่าง ก็ท่านถึงบอกว่าเมื่อสัตว์จะตายไม่มีใครป้องกันได้เท่านั้น เมื่อสัตว์จะตายนะ ไม่มีใครป้องกัน ป้องกันไม่ได้ เงินซื้อไว้ไม่ได้ เมื่อสัตว์จะตาย เหมือนกับอย่างยกตัวอย่าง ตอนสงกรานต์วันนี้ก็เริ่มแล้วใช่ไหมล่ะ เริ่มแล้วตั้ง 5-6 วันแต่ไป โควิดมาขวางทางเรา ถ้าพูดถึงสะดวกคงไม่สะดวกเท่าไหร่อย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ที่นี้เราก็ต้องทำใจ เราพูดถึงบูชาคุณ เป็นผู้รู้บุญคุณอย่างพ่อแม่ผู้สูงอายุหลายหลายคน ไม่ใช่ผู้สูงอายุเฉพาะพ่อเราแม่เรานะต้องเข้าใจนะถ้าเรามีกำลังช่วยพ่อแม่แล้วคนอื่นก็ไม่เป็นไร คนอื่นก็ไม่เป็นไร แต่เรามีน้ำใจไง มีน้ำใจแสดงออก ที่อย่างยกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเป็นหนี้บุญคุณคุณงามความดี จนกระทั่ง ได้ไปแจก ในส่วนที่เหลือ หลวงพ่อได้ไปแจกโรงเรียน หลายที่หลายแห่งเลยอย่างเงี้ย แต่มันทำงานนะมันทำงานแล้วถ้าพูดถึงตามนะถ้าไม่ทำใจเนี่ย มันไม่ได้ถูกใจเราเกือบทุกเรื่องนะไม่ใช่แม้แต่ตัวเราแท้ๆเองมันก็ยังขัดขาตัวเองเลย ไม่พอใจตัวเองเลย อย่างเงี้ย ชาติที่เกิดขึ้นมาเราเคยทบทวนไหมแล้วทีนี้เราอยู่เมืองพุทธ เราเข้าใจว่าเป็นเมืองพุทธ มีแต่สัญชาติไทยเชื้อชาติไทยนับถือศาสนาพุทธจริงๆนับถือแต่ คำเขียนว่านับถือเฉยๆนะแต่มันไม่ถึงใจแม้แต่ศีลเบื้องต้นก็ยังแทบจะไม่ผ่านแล้วใช่ไหมนะ โดยสัจจะความจริงที่แท้จริงก็หมายถึงว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วนี่หมายถึงว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไง ที่สุดของมันนั่นแหละ ถ้าเป็นไปได้หลวงพ่อก็แนะนำตลอดว่าบอกว่าถึงกันไว้มันเกิดได้ไหมล่ะ ถ้าเรากันไม่ให้มันเกิดจะเป็นบุญเป็นกุศลมหาศาลเลยนะ เป็นบุญมหาศาลเลย แต่เราปล่อยไปปล่อยไปจนกระทั่งมันโหย ถ้ามันลามก็มันลามไปครึ่งค่อนตัวแล้วอย่างเงี้ย เหมือนกับ หามส่งโรงพยาบาลอย่างนี้ หมอเขาก็บอกหมอเขาก็แนะนำตรวจสุขภาพปีละครั้ง ถ้านั่นมันผิดปกติก็ไปหาหมอ ไปตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยเราดันไม่เอาใช่ไหมตอนนั้นตอนหามส่งนั้น ก็เปรียบเทียบเหมือนกับคนที่มีทุกข์อยู่ ปัจจุบันทุกข์ทางใจเนี่ย วัดวาศาสนาผู้นำทางศาสนาเป็นผู้นำทางจิตทางวิญญาณแนะนำให้มันสบายใจขึ้นอย่างเงี้ย แต่ทีนี้เราไม่ค่อยไปไงเราไม่ได้ไปไง ไปฟังเทศก็ฟังง่ายๆง่ายๆตรงไหนรู้ไหมสมัยพุทธกาลเนี่ยนั่งอยู่ตามป่าตามก็ใช่แต่มันคนละยุคก็ใช่อยู่แต่ไม่ใช่ว่าทำไมจิตใจน้อมไปถึงธรรมได้ทำได้แง่คิด ไปงานศพไปครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่ได้แง่คิดอะไรจากไปงานแก่การไปงานศพอย่างนี้เป็นต้นไง ไปเห็นคนที่บางทีก็ดิ้นแผลบๆอยู่ข้างถนนหรืออยู่ตรงใดที่ใดที่หนึ่งอย่างนี้ มันเป็นลักษณะทุกวันนี้ตัดสินด้วยอารมณ์แล้ว ตัดสินด้วยอารมณ์หลวงพ่อเมื่อวานเห็นเหมือนกัน ไปสู้กันด้วยอารมณ์หรือเปล่าด้วยอะไรก็คงจะเคืองกันมานานแล้วแหละ อยู่ที่เดียวกันปืน เอาปืนเป็นเครื่องตัดสินแล้ว อย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่เป็นครั้งสุดท้ายนะไม่ใช่เลย มีอยู่เรื่อยแต่ที่สำคัญคือ อีกอย่างคืออนันตริยกรรมเนี่ย คำว่าอนันตริยกรรมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระเจ้าพระสงฆ์ต่อต้านพระเจ้าพระสงฆ์หลายๆสิ่งหลายอย่าง พระสงฆ์หมายถึงว่าพระสงฆ์นี่ก็ต้องทำความเข้าใจนะ ตรงเป็นผู้คิดดีผู้ทำดีผู้เอื้อประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาผ้ามาห่มเฉยแต่จิตใจไม่ได้ใกล้พระสงฆ์ไม่ได้ใกล้พระอะไรอย่างนี้ วันก่อนหลวงพ่อเห็นตีกัน <laughs> ตีกันแต่ห่มจีวรห่มจีวร ไม่รู้จรมาจากไหนไม่รู้ เป็นเรื่องเลยห่มจีวร พระจริงหรือพระปลอมง่ายๆก็คงพระปลอมนะใช่ไหม อาละวาดกันใต้ทางนั้น ใต้สะพานใต้ทางด่วนอย่างนี้ยกตัวอย่าง <laughs> ไม่หลวงพ่อฟังหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อไม่สนุกเลยถ้าพูดถึงตามหลัก ถึงตามหลักช่วงนี้กิจกรรมที่นี้ก็หลายที่นะ ที่วัดป่าโนนเพจพระจันทงเนาะพระจันทงท่าน หลวงพ่อ หลวงปู่ไม่ค่อยมีเวลาโทรคุยกับท่าน ไม่ค่อยเวลาในช่วงนี้โอ้โห หรือว่า จุกจิกถ้าพูดถึงตามนะ ถ้าไม่ทำใจเหมือนกับหลวงพ่อคงไปยาก แต่ละวันนะคงไปยาก เมื่อวานหลวงพ่อไปเยี่ยมลูกน้องแล้วก็ไปใช้ท่านไปงานให้ด้วยนั่นแหละ ไปงานให้ด้วยวันนี้จะไปใช้ท่าน ที่บ้านนานกเขียนนะ เมื่อวานนะ หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ไป ประเทศอานิสงส์ งานศพอะไร แจกข้าวนั่นแหละ บุญแจกเข่ามาทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ให้ผู้เฒ่า จริงๆผู้เฒ่าหลวงพ่อถ้าพูดถึงก็อุปถัมภ์มาตลอดนะ หลวงพ่อก็ส่ง ข้าวส่งน้ำส่งอะไรไม่ได้ไปส่งเองนะ ก็องค์กรบางทีสิ่งบางอย่างก็พร้อมอยู่ ก็เลี้ยงดูแกมาตั้งโน้นตั้งนานนะแต่แกอยู่บ้านนะ อยู่บ้าน เป็น เขาว่าเป็นพ่อของนะ เป็นพ่อของคนที่อยู่ที่วัดนี่แหละ แล้วทีนี้ นั่นคือในส่วน ที่ต้องกล่าวถึงเรา เรื่องบริหารจัดการเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างก็เช่นกัน เรื่องบริหารเรื่องจัดการ ที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย จะต้องมาทำความเข้าใจแล้วว่า บางคนทำไมเขาบริหารได้ทำไมเขาทำได้ เขาทำได้หนึ่ง ถ้าพูดถึงตามหลัก ไม่ใช่ เฉพาะที่ คิดได้ทำได้เฉยนะ การกระทำตัวเองด้วยนะหลวงพ่อว่า คนที่สอนคนอื่นถ้าตัวเองทำไม่ได้มันก็ทำใจไม่เป็นเนี่ย มีแต่ความโกรธความมีแต่ความโกรธความเกลียดอยู่นั่นเนี่ย มันปกครองคนมันจะผ่านไหมนะ มันก็ไม่ผ่านใช่ไหม เราเอาชนะความโกรธโดยความไม่โกรธไง เอาชนะคนไม่ดีด้วยความดี เรามีจิตเมตตา เมตตา เมตตาอย่าถึงขนาดเมตตาซะจนนั้นนะเหมือนเขาเปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้ายื่นอะไรให้เขาเนี่ย เขาเปรียบเทียบว่า ไม่ใช่ เสร็จสำเร็จแล้วยกใส่จานไปให้ไปเสิร์ฟถึงที่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าเป็นไปได้ก็สอน ประกอบสัมมาอาชีพ ประกอบอาชีพ แล้วทีนี้เขาจะได้พึ่งพาตัวเองได้ด้วยน้ำเขาเรียกว่าด้วยสมองตัวเองด้วย ไม้มือตัวเองด้วย ลำแข้งของตัวเอง ด้วยวิธีการคิด เข้าตัวรอดก็ยังมีอยู่ คนถอยกลับมาอย่างยกตัวอย่างคำว่าพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็อยู่ได้อยู่ตั้งเยอะแยะใช่ไหมล่ะ ถ้าเราจะไปหวังร่ำหวังรวยกอบโกยเงินทองนะมันคงยากแล้วแหละ ยกเว้นคนที่มีอยู่แล้ว เขาถึงได้บอกว่าไห ใหญ่มันล้นไหน้อยมันไม่เต็ม มันก็มีอย่างนี้ ปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาเล็กกินปลานิดประมาณนั้น ปลาน้อยกินปลานิดปลาลักษณะอยู่ลักษณะอย่างนี้คนมีปัญญาถ้าสมมติมีปัญญาไปเปรียบคนที่โง่เขลาปัญญากว่า มันก็เดือดร้อนอยู่ร่ำไป อย่างนี้ เขาเรียกว่าเวลานั้น น้ำลดต่อผุด น้ำขึ้นรีบตัก เขาถึงได้บอกว่าหมด ถึงเวลามัน อยู่นู่นบนยอดไม้นะ ถึงเวลานั้นท่วมมาไปกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เป็นอาหารของปลาแล้วอย่างนี้เป็นต้นเนาะ มันเป็นอย่างนี้ มันสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม มันเป็นลักษณะอย่างนี้ มันเป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ เราต้องทำความเข้าใจ ให้มันชัดเจน ถ้าเราไม่เข้าใจทีนี้เขาไม่เข้าใจเราก็ต้องศึกษาไงมันถึงจะไม่ห่างมันไม่ห่างจากธรรมะไง เราไปอยู่คนเย็นมันก็ยังจะเย็นลงอยู่คนร้อนเนี่ยยุ่งเลยใช่ไหมล่ะอยู่คนร้อนเนี่ยยุ่งเลย อยู่คนไม่มีธรรมยุ่งเหมือนกัน ยุ่งลองดูดิ หลวงพ่อเคยเจอนะหลวงพ่อเคยเอา เข้ามาอยู่ด้วยเข้ามาอยู่ด้วย พ่อแม่เขาเสี่ยมสอนลูก พ่อติดเหล้าหลวงพ่อเล่าให้ฟังนะมีเคสนี้ทุกคนเล่าให้ฟัง เขาเสี่ยมสอนลูกให้ไปขโมยเหล้าทุกวัน ขโมยเหล้า มันก็ได้มานะมันก็ได้มันก็เด็กนะเขาไม่ได้ใส่ใจเลยแต่เมื่อก่อนกล้องวงจรปิดมันก็ไม่เยอะใช่ไหม มันไม่ค่อยมีไง ขโมยมาให้พ่อเลยทุกวัน ทุกวันพ่อก็เมา พ่อก็เมา ก็เชิดชูลูก บอกลูกมันทำดี ได้เหล้ามากินเท่านั้นแหละเข้าใจว่านั่นคือลูกทำดีแล้วทีนี้ ตอนที่แยกมาอยู่กับหลวงพ่อมันเป็นเด็กๆอยู่นะต้องเข้าใจนะเด็กๆชั้นประถมนี่นะหลวงพ่อมาสอบถาม ก็มีบางรายเหมือนกันนะพ่อเนี่ย พาไปขโมยของตามวัดเลยนะตามวัด เอาพุทธรูปมาโอ้โห เอาถุงนี่ไปใส่เลย เอากระสอบไปใส่เลยอย่างนี้เป็นต้น แล้วทีนี้ถ้าพูดถึงตามหลักมันซึมซับอะไรเข้าไป ในใจของเด็กอ่ะ มันซึมซับอะไรเข้าไปมันซึมซับสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนใช่ไหมล่ะก็ไปเสี่ยมสอนอย่างนั้นหลวงพ่อถึงบอกว่าถ้าทำตัวมีคุณค่าทำตัวดีๆแล้วเป็นแม่แบบเป็นพ่อแบบที่ดีมันก็ดีไปใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าพ่อทำดีอยู่แล้วลูกมันไปทำชั่วอันนั้นมันต่างหากนั่นเป็นกรรมใช่ไหมแต่นี่พ่อเสี่ยมสอนตัวเอง ฝึกให้ไปขโมยเหล้ามาให้กิน ไม่ใช่เฉพาะเหล้านะมันขโมยอย่างอื่นด้วย มันเอาอย่างอื่นด้วย มันไปจ้องเผลอๆเอาแล้ว ยกไปให้พ่อมันแล้วอย่างยกตัวอย่าง แล้วที่ไปขโมยของตามวัดตามที่สถานที่ทั่วๆไปก็เช่นกัน มันก็มีอยู่จริงอ่ะไม่รู้ทำยังไง แต่เราก็บอกว่าไปเราเป็นเมืองพุทธอย่างเงี้ย มันห่างไกลซะเหลือเกินใช่ไหมล่ะ ห่างไกล แล้วคนที่บ้านนี่ทั้งสองคนเคยอยู่กับหลวงพ่อด้วยนะ เคยอยู่กับหลวงพ่อด้วย ลำบากมาก ถ้าพูดถึงตามหลัก มาอยู่กับน้ำดีมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำดีไม่ได้ บางคนเนาะ อยู่กับน้ำดีมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำดีไม่ได้ ไปอยู่รวมกับน้ำเน่ามันก็เน่าไปเน่าไปใหญ่เลย เขาถึงว่าสังคมเนี่ย มันเป็นภาระเกิดขึ้นมาเป็นภาระกับสังคม สังคมมันฟอนเฟะเขาบอกมันฟอนเฟะมันฟอนเฟะเน่าเหลือเกิน มันถึงปัจจุบันก็เหมือนกัน เมื่อก่อนโอ้คลองนี่สะดวกสบายเลย อาบน้ำมาสบายนะ ทุกวันนี้เน่า ขยะก็เยอะ ขยะก็เยอะ บางทีของ3ชิ้น ของแค่ข้าวเหนียวกับ ข้าวเหนียวก็ใส่ถุง หมูปิ้งชิ้นหนึ่ง ไม้หนึ่งก็ใส่ถุงแล้วใส่รวมถุงใส่ถุงหิ้วอีกทีนึงเป็น3แล้วเป็น3อย่างนี้เป็นต้นแล้วมันจะไม่เต็มบ้านเต็มเมืองได้ยังไง วันนี้หลวงพ่อ ไปงานอยู่ใกล้ๆ ที่ทิ้งขยะนะทุกวันนี้ก็กำจัดได้ดีแล้ว กำจัดได้ดีเมื่อก่อนไปต้องกินขยะโอ้โห ขยะเมืองสารคามไปทิ้งห่างจากนี่วันจะ ห่างจากตัวเมืองวัน10 โลนะไม่ต่ำกว่า10 โลประมาณ12 โล เอาไปทิ้ง เยอะไหมกองเป็นภูเขาไง กองเป็นภูเขาเลย ไม่ใช่ธรรมดา น้องพ่อถึงว่าโอ้แต่ละวันเนาะ แต่ละวัน คนหนึ่งมันกี่ชิ้นนะถ้าพูดถึงเรื่องขยะเรื่องอะไร แก้วน้ำบ้างอะไรบ้างอะไรลักษณะยิ่งมาเรามาเจอเนี่ยนะ มาเจอโควิดเจออะไรลักษณะ บางทีก็นั่นแหละ ถ้าพูดถึงตามหลักอย่างง่ายๆที่หลวงพ่อเห็นนะ แมสหรือหน้ากากอนามัยตัวทิ้งเกลื่อนอีกแล้วอย่างนี้เป็นต้น ทิ้งเกลื่อนตามถนนโอ้โหเยอะเลยอย่างนี้เป็นต้นเนาะ หลวงพ่อก็บอกฝากอย่างนี้ บอกฝากว่าใครคิดได้บ้าง นะถ้าคิดได้ก็ดีไปคิดได้แล้วก็ต้องไปแก้เลยนะช่วยกันแก้ ถ้าคิดได้ไม่แก้ก็พอปานนั้นเลย <laughs> พอปานนั้นคิดได้แล้วต้องแก้ต้องฉลาดแล้วฉลาดอย่าไปเปรียบคนอื่นนะอย่าไปเปรียบคนอื่น เอาแค่ความคิดของเรามันหลอกเรา มันขี่หัวจิตหัวใจของเรามันขี่คอขี่บ่าเรามันตั้งแต่อ้อนแต่ออกเนี่ย จะมาขับไล่สายส่งมันก็เป็น ถ้าไม่มีปัญญาจริงขับไล่สายส่งไม่ได้ เมื่อความมืดถ้าไม่มีแสง ความมืดถ้าไม่มีแสง แสงนีออนแสงอะไรไฟฟ้าไล่ความมืดมันก็ไม่ได้ ตัวสติตัวปัญญาไม่ไล่ความมืดจากจิตใจ ไม่ขับไล่กิเลสตัณหาไม่ขับไล่ในส่วนที่มันไม่เอาไหนเลยในจิตใจเนี่ย มันจะสะสมอะไรนะถ้าพูดถึงตามแล้วมันก็สะสมในของที่ไม่ดีนั่นแหละ ของที่ไม่ดีเนาะ อย่างเงี้ย เรามาทำความเข้าใจ วันนี้ก็เช่นกันวันนี้ก็เช่นกันวันนี้ก็หลายคนติดตามนะวันนี้หลวงพ่อคง ภารกิจเยอะมากแล้วก็ คงต้องไปธุระแล้วเนาะไปธุระแล้ว มีเวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงโดยประมาณเนาะเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วทีนี้ ชาติชรามรณะ ขณะที่เราเป็นชาติเกิดขึ้นมาชาติกำเนิดของเราเนี่ย เรามาจากไหนก็ช่าง จะเป็นชาติมีตระกูลมี วงศาคณาญาติเป็นคนชั้นสูงชั้นต่ำชั้นกลางก็ดี ทำดีดีทั้งนั้น คนชั้นสูงทำชั่วก็ชั่วคนชั้นกลางทำชั่วก็ชั่ว ทำไม่ดี ชนชั้นต่ำยิ่งทำ ชั่วมันก็ชั่วเหมือนเดิมมันทำไม่ดีใช่ไหมแต่พูดถึงตามหลักมันไม่ได้เกี่ยวผู้น้อยผู้ใหญ่อะไร ได้ทั้งนั้น ทำคุณงามความดีมีคน เทิดทูนมีคนยกย่องสรรเสริญแม้แต่หลวงตาก็เหมือนกัน คงยกย่องสรรเสริญกล่าวถึง หลวงพ่อธงชัยธรรมธโรที่วัดป่าโนนเพชร วันที่14 ที่จะถึงนะวันที่13 14ก็วัดบ้านดอนศรีสุขนะ หลวงพ่อสมคุณวรปัญโย หลวงพ่อคุณดัน แล้วก็ที่โน่นก็คงจะมีบางที่สุรินทร์ ที่บึงกาฬหลวงพ่อไปไม่ได้ช่วงนี้ไปไม่ได้น่าจะหลังโน้นหลังสงกรานต์นั่นแหละ เนาะก็ทำความเข้าใจท้ายที่สุดพุทโธธัมโมสังโฆ แล้วก็พุทธธรรมสังฆะนะ คราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ